สวัสดีครับวันนี้เจอกับช่อง S P Y Channel นะครับ วันนี้จะมาลงแรงสามสามกับช่วงไก่กาอาราลี่ วันนี้มากับเจ้าเดิมนะครับ
เอาเชิญมา
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think
กาลี่ไม่ไป
กาลีก็ได้
เออ
อยากโดนเอ็มสิบหก
เดี๋ยวเราจะไปถึงบ่ายกันใจเลยนี่
<laughs> จับให้กันลุมประชาตันเลย
Her touching me, cause she got a bad little waist. And we tearing down this place, off the liquor that we chase. Casamigos to the face, baby I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane, jealous.
ไม่ติดพอแล้ว
ป้อมอย่างไรดีก็ได้เด็กๆเรายังตีป้อมไม่ค่อยเร่ง
ใช่ใช่ใช่ไม่กลัว
เด็กๆเราเกี่ยวคลิปนึงก็เดินมาลินกลางก็ได้
อืม
เกลองเกี่ยวคลิปไปทัดก่อนนะก่อนเราเดินไปลินได้
ที่เรามีตัวล็อกอยู่ตัวเดียวนั่นคือลุงเสื้อใช่ไหม
อืม
ถ้ามีตัวล็อกเยอะน่าจะไว้นะ
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วนู่นนู่นนู่น
เออฮะมาติดติดเฮ้ย
โอ้ยเหยียดแม่บนร่องตัวมึงเล่นเยียดไว้นี่บนร่องตัว
ดีแล้วแหละ
ลูกมึงไม่เล่นเลยวะ
<laughs>
อารำลูกไปไหน
เนี่ยลำรูมอยู่หลัง
มาต้องมันเหี่ยวมังกรก่อนเลย
เพื่อนตียังไงก็ตีนะเพื่อน
เอานอกนี่กันมาเอานอกก่อนมา
ตายแล้ว
นี่
อุ้ยไอตัวล็อก
จังมันจังมันนี่มายิงนอกก่อน
ได้ได้
เอานอกให้เสร็จก่อน
ภารกิจเสร็จแล้วก็
อืม
ทำเพื่อพ่อแหละแหละแล้วไอไอ
แม่บนร่องเลยกูเล่นยากเลย
ไอ ไอตัวล็อกตายยากไหม
ยากมันน่า
อ่าฮะอืม
อย่าไปสนใจมันเลย
อุ้ย
อืม
เดิน skill เสื้อเดินช้าเลย
มันเป็นแท่งอะไรมันตายยากมาได้แต่ตัวแท่งนั้นเลือนมากแต่ว่าโจมตีเบา
อ๋อเหรอ อืมตัวตอนหลังหลังมันแรง
อืม
ตัวหลังๆก็ไม่เลง
อ้าว
เรือมันหมาก
อุ้ยอุ้ยมอตอนมาวะ
เฮ้
เออกายโดนละ
ย
กายโดนละ
ไม่ว่าจะเดินนี่ไปช่วยสตันสตัน
เอ้ยได้อยู่
แม่ตัวแม่
ได้อยู่
เอ้าไม่ได้
งนี่เนี่ย
ได้อยู่
อ่ะ
นี่ไปเลย
ทำไมนี่
แม่เห็นไหมเขาบอกเลยว่าอยู่ในปอม
ใช่เลย ดูแล้วนี่ไม่ทันอ่ะ
ก็บอกเลยวัยรุ่นอย่าห้าว
เห็นแล้ว แค่นี้ไม่ทำ ต้องล่าง
อุ้ยฉันได้มาตัวฟาร์มเราที่ว่าเล่นบิน
ใช่ใช่แล้วใช่
ตัวความมันไปกลาง
ตัว ตัวคว้าหน่อยอ่ะฟังฟังฟัง
โทษร้ายที่ไม่เดียว
เฮ้ย ตัวเลย
อืมจับตาย
หมอทอด ไอ้หมอทอด
เพื่อนน่าจะเล่นยากลิงไม่ขึ้นแบบบุญวะ
มันเข้าตีป้อม
ได้เหยียดแม่ตุกจับ
ตาย
เหยียดแม่ลำจับกู
อืม
ไอ้เหี้ยเอากล้องพิษ
อ่ะ
ได้เลยลำตอนเกมเหลือตึกก็
อืม
ได้แล้วหนึ่งคิว
สวย เขี่ยคีบเล็ดงับไปกลางเลย
ก็ได้
ไปเขี่ยคีบตี กายเอาเกือกมาก่อนอันดับเหลกัน
อืม
เอาเกือกมาก่อนอันดับเหล็ก
เนี่ย ตังค์ยังไม่พอ
นั่นน่ะแหละพ่ออยู่
ไหน
เหลือเนี่ย
เอาเอาเนี่ย
เออเหลือเกือกมานั้น
เอาใจ ได้ไหม
เออตอนแรกนะต้องเอาเกือกมาก่อนมันได้วิ่งเร็วซื้อด้านเกือก
ไม่ค่อยอ่านออกไปไหนเลย
เก็บเก็บตังค์ไว้ซื้ออะไรนะ
ยัดเมียลำไปเล็ดนี่
กายอยู่ล่าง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 ตัวเทงอันไว้
เออ
ได้ได้ ได้ของเขาแล้ว
จึงก็ไปเอาเกือกเขียนใหญ่
โอ้ยตั้งแต่ผม
อ่ามึงกังไหนไปไปไป
ยิงไป
เออได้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 ไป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 
กดยิง กดยิงไปดิ
เฮ้ยหมอโทษ
ได้ได้เออ
อืมชับไปนะ
เย็ดแม่ มึงเล่นกูไหนปลอมเลยเปรต
อืม กดยิง
โดยเล่งกดเราจังยังไม่ตังร่องปั่นร่องเฮ้ยเรา
ได้ไป
เราตั้งแล้วเพื่อนเลยยันแม่วิ่งขาด
กดยิงไว้ดิเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เบอร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยมันกดเราจังมันเอามาร่องตัวนู้
อุ้ย ปีนิดปีนิด
อ่ะ
ตอนนี้อย่าไปห้าวก่อน
ต้อยต้อยกายต้อย
เขียนออกจริง
กดกูอะขาดเจ็ดแม่เปรตนี่
มาไม่อยากให้เกิดเลย
เออ เหลามาแล้วเหลา มา มามา
<laughs>
สานิดกันสานิดมาลั่งกัน
มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
ก็ก็ทำหน้าที่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปช่วย
เอาเลยตามตรงนี้ตาม
เดี๋ยวเจอ
ไปเลยไป
โอ้เลยเยอะเลยพวกเราเยอะเลย
มอทอด
อืมอารามนั้นห้าวขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินอ้อมม้วนไม่ได้เลยทุกล็อก
มอโทษขอโทษ
มาไปเราว่างตรงนั้นไปเราว่างสานิด
มอโทษขอโทษ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
อยู่ล่างอะ
โอ
เราบอกแล้ว
้
What? What the อ่ะจับไปไปเถอะไปไปเถอะมาจับเรา
ตาย เราทั้งข้างบน
เอาไปเอาไปเอาเหยียดเบียร์ลำ
อุ้ยอุ้ยเอ้ยออนมายิง
พี่ลำพี่ลำไปเลยพี่ลำยังเล่นไก่
ลงความราคาพวกนั้น
เหยียด
ว่ามีเล่นไม่เป็นเป็นหัวตายแล้วยังไงวะเพื่อนเล่นไก่อยู่เลย
อ่ะ เราตัง เราตังปนาเลยอ่ะ เว้นจังกดกูตอนเกมเลย
อันนั้นแหละไอตัวลับไอตัวแทงอ่ะโอ้โหมอทดเปิดให้เพื่อน
โอ้ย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 เหยียดแม่
เอ้ย มอทดเพื่อนเปิดให้เพื่อน
เอาตีควักตีอาจารย์นี่เลือดตุกกันนู่นเลยตัวนู้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวย
มอทดเปิดให้เพื่อนเลยเดียว
อ้าวจังเหยียดแม่ไอ้เปลี่ยนนั้น
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้า
ลาวิวโอต่างกันบันเป็ดเนาะ
อืม
กายต้อยกายต้อยกายไม่มีเหลือกายต้อย
ใช่ยังไงช่วย เอ๊ะ
อ่าน้องไม่ต้อยอ่ะ
กำลังช่วยร้องเปิดอันติ
น้องน้องต้อยยาวๆเลยไม่มีเหลือเดินต้องต้อยยาวๆเลย
มันเมียนตีน่ะ
อุ้ยข้าวในพร้อมเลย
ไม่ต้องตีเมียนตีก็ไม่ต้องจ่าย
อ่า ไม่เปเปว่าไฟมันเมียนตี อืม
อารามล็อกในพร้อมบีก็
ใช่ใช่
ลาวิวเหนียวจัดยันเมีย
ลิงลิงลิงขึ้นในบนแล้วอารามอาราม
เอเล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  เอเล เหยียดเมเหยียดเม
มันทำไมวะเนี่ย
จุกใจจุกใจจุกใจจุกกับพื้ใจจุกกับพื้ ลิงแม่กูเล่นเลยว่ะ
ต้องรอลีดลีดต้องรอลีดต่อ
พี่ลำก็โทษเลย หลังรำขอโทษเลยเหรอ
อืมซุกเองปลา ได้มามั่ง
เออ ไปไปนู่นกันเลยเดี๋ยวเราเล่นเอง
ได้
ไปไปช่วยเพื่อนกันเลยกายต้อยกายต้อยยิงต้อยเดินต้อยเดินยิงต้อยถ้าปนันต้อยถ้าเพื่อนตายไม่เร็ว
โอ้ยเออทอดไม่ทันแล้วเหรอ แล้วรองเท้าก็ช่วยได้ไม่ได้เหมือนกันแหละ
เอาเดี๋ยวไม่โอกก็ช่วยมา
อ่ะก็
อืม
เออ ไม่โอกก็ไม่ช่วย
ได้ได้บนได้ได้ ระวังนิดแต่ว่าลิง
ไม่เอาก็ช่วยไม่ได้
อ่า
ลิงขึ้นมาเลย
มันอยู่ที่เกม
คิดมีลำนี่กูเกลียดขาดมันมาจับแต่กูกูไม่มีตังค์อยู่
ออกกันเยอะ อืมตังมันเยอะกว่าเพื่อนเลย อุ้ยเลยตังมัน เป็นพัน แต่ทีมเรายังไม่ถึงเสีย
ไปยา ไปช่วยดิไปช่วยดิ
ช่วยได้แต่ทางสโล
ทีมคว้างมันนำแล้วนี่ ทีมคว้างมันนำ
เอาอย่ามึงก๊อปกูเลยลาว เอาไปเอาไปดีมันได้กูไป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 
หมอทอดหมอทอด
ไปไป
ไอ้หมอทอด
เอาที่คนเดียวเหล็กตามันก็กุมมันแล้ว นี่เมตตายตีเหรอกู
เฮ้ยโดนแล้ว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 
น้องกายตีปลอมเลยกายตีปลอมเลย
เดี๋ยวคิดมันไม่น่า ข้างเดียว
อันน่ะขี่มาแล้วจะตันไหมเพื่อนจะตันไหมจะตันไหมไม่ต้องแย่งตี ตีป้อมไหมยิกมันยิกมันตีป้อมเลยตีป้อมเลย
โอ้ยมันฟ้าปังอ่ะดูดิ
ยิงก่อนแล้ว
นั่นนะตีป้อมนะเพื่อนก้าวป้อมมาเร็วไป
ตีอยู่
ตีไปตีไปเออต้อยมาเลยต้อยยาวเลยอย่าอย่าไปยุ่งกับมัน
อืม วิ่งไงวิ่งไง
วิ่งยาววิ่งยาววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ซับติงเกือกเลย วิ่งติงเกือกเลย <laughs> รู้จักอะ
เอาวิ่งนี่มันยากเลย
รู้จักอะกับมาวิ่งติงเกือกอะ
กลายไปนั่นก็เปื่อนเลยไป
เราเบนเน็ตไปเลยเดี๋ยวนะ
วิ่งโยนเกลียกันนี่เลย
อืม มันวิ่งไงจุนเนี่ย
กลายไปเล่นก็เปื่อนเลยอย่าไปเดินอย่าไปเดินตรงนั้น
ไอ้รำ พี่รำรออยู่เลย
ไอ้ยะบนเล็งมาวะ
พี่รำรอข้าอยู่เลย
อย่าบุญไม่มีใครวะ
โอ้ยตัวตัวเลยเฮ้ยพี่ลำพี่ลำล็อกพี่ลำล็อกเคยโดนพี่ลำล็อกครั้งแรก
นี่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 
ไม่นี่แล้วไม่นี่แล้วไม่นี่
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เออเหยียดแม่
แล้ว
ยิงอยู่ยิง
ไม่นี่แล้วว่าเฟลไม่นี่แล้ว
ช่วยด้วยช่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 วย
เออเดี๋ยวเรากลับเองเดี๋ยวเรากลับเองเดี๋ยวกลับเองไปเลยไปเลย
โอเคโอเค
ไม่เป็นคุณก็มาสวรรค์เลย
ไปดันดันไปเลยไปดันไปเลย
โอเคโอเคโอเค มามามา
บุกเลยบุกเลยกัน เพื่อนนี่ไปเอามะนาวเนี่ยอีกเดียวใช่ไหม เฮ้ยหลัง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 
ด้วย
เอ้ยเอ้าพี่ลำล็อกแล้ว
กายไปกลางอะพอเลยไป
ใช้ได้ ได้
เออไปตรงกลางกัน
ได้
ต้องต้องวิ่งทิ้งก่อนแล้วเบิ้ล
เพราะว่าวิ่งทิ้งเกลือก่อน
เนี่ยวิ่งแล้วนี่ทิ้งแล้วนี่
ไปไปไปวิ่งมาทางนี้
<laughs>
เดี๋ยวเรารออ่ะรอไง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องกันได้อยู่แล้วป้อมนี้
นี่นี่วัวเกี้ยววัวเกี้ยววัวเกี้ยว ติดติดไปตีเลยไปตีเลย
ไม่ ตีที่ของ
ระวังเราอยู่ระวังเราอยู่นะ
เออไปไป
กายต้อยกายต้อย
ช่วยด้วยช่วยช่วยหรือว่า
พอแล้ว
เออ
ดวงเดียว
ฟาร์มฟาร์มนั่นเป็น
อืมความดวงเดียวเลย
ไปบนกายก็ไปไปบนเลย
ได้ได้ ไปบนหน่อยไป มามา
ไอ้นักนี่มัน
ไอ้ย่าเหยียดหมีช่วยไม่ทันว่ามันตุกล็อก โอ้โดนเปื่อน
ไม่รู้ช่วยบื้อนะ
อืม
ทำไมเอาเอาปอมไหมบนเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอางั้นมีสตันปอมแมว
ไปไปไป เลือกไปกลาง
ได้แหละ
มาถ้าเราเดินเราเดินลึกเกินเนี่ยเพื่อนดักฆ่าเรา
อืม
อ่าฮะ คงไม่ได้
ไม่ได้
อะ
เห็นไหมไป
เฮ้ยสตัน
ต้อง
เออตันไหมตันไหม
ต้องยิงคีบไปก่อน
โอ้ยเลือดมันเยอะเกิน
ระวังนะระวังนะต้อยนะต้อยนะต้อยนะรอรอรอปากก่อนรอปากก่อน
ต้อยต้อยต้อยไกลต้อย ไกล
ติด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 มามาอ้าอันละมันติดมันติดกวน
ยิงไหมไกลยิงไหมยิงยิงไกลยิงไป
กายยิงไปกายยิงไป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 
ยิงไม่ได้สิคือยิง
อ๋อโอเคจังมันจังมันจังมัน
มันยิงไกลไม่ได้อ่ะ
ต้อยยิงเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง
กายเดินจ้ากายต้องเดินตั้งแต่ตีเดินตีเดินตีกัน
ไม่ใช่
ไอ้ยะไม่ไม่ไปช่วยเพื่อนเพื่อนเนี่ย
ต้อยแต่ต้อยเร็วต้อยเร็ว ไม่เบื่อไม่โดนปล่อยไปนะต้อยนะต้อยต้อยเลยต้อยเลย
ยิงคีบก่อนกายต้อยต่อไปต่อไปเคลียร์
วิ่งขี้แดงเก่งก่อนเลย
เออเดินต้อยเดินต้อยเดินยิงเดินยิง
เคลียร์คีบก่อน
วิ่งใส่กางเกงก่อน
ไอ้ยาคีบตัวนี้เคลียร์ไม่ได้ว่า
เฮ้ย
อุ้ยช่วยช่วย
กายกาวเลยกายกาวเลย
ถูกล็อกแล้ว วะ
เดี๋ยวข้ามปืนแล้ว
ต้อยมาต้อยมา
มันเยอะอะดูดิ
จังมันจังมัน
แม่กูหนึ่งห้าเอาเปลี่ยนต้องมีดูเลือดเร็วเนาะ เดี๋ยวนะ
เอาเรื่องนี้ขึ้นปอมมันก็เจอปืนกลอ่ะมาดัน
เฮ้ยใคร
ทางเดียวไม่ขึ้นปอมนี่ได้มึงฆ่ากูก่อนอ่ะ
อืม
ขึ้นไปแล้วมาดัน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 
ป้องกันก่อนเลย
อุ้ยทำไมสกิลได้ล้าน
ป้องกันตอน
เดี๋ยวไกลตัวมาไกลตัวมาลึกลึกลึก
เอ
เดินละเดิน้ละไอ้เกือบไป
ยหัวเร็วหัวเร็วหัวแล้ว
เนี่ยมันจอบดักก้าเนี่ยเร่งรุ่งรุ่ง ถ้าเราเดินปลาในทุกเชียงหัวอะไรเนี่ย
ทำไมไม่เดิน
เนี่ยในปลาปลาร่องปลาเนี่ยมันยกอยู่ มาดูยก
ไม่เร็วไม่เร็ว
อืมระวังนะเดินดีๆนะ
เราต้องอ้อมไม่ได้
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ไม่ได้ละ
อืม
ไม่ไปไปว่ากลับบ้านนี่เนี่ยคอยวิ่งเลย
กลายกลางกลางเลยกันนะ กลายไม่อยู่ได้กันนี่
อืม
แต่ว่ามันรอดักอยู่แล้ว มันมันไม่
ไอ้ยาไปไปไปเรื่อยก็ได้
ไม่ได้ว่านะ
ไอ้ยามันตึกไป
ไอ้ยา
ต้อยต้อยต้อย
ไอ้ยาไปไปไม่ทันเลย
ไม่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 ต้อยไปก็ได้ มันเล่งมันเล่ง
หลักตาบอมกลางนี่ก่อนละกัน
อืม
ไปไปไป
วิ่งมา เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปดันบนก่อน
กายอยู่กลางกายอยู่กลาง
รอไม่ได้ ก็ได้
สานี่ตุบเล่งจังวะ
อืม
กูก็มากันนี่เหยียดเมตังไปปันกับพวกปันนางอะไรกิ้ว
เราเกิดเนี่ยนะ
อืม
แทงให้แม่งไม่เอาแล้ว
ไหนอะ
อุ้ยอุ้ยเลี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 ย
หมอทอดเอาเร็วหมอทอดสตัน
เอาอยู่ตรงนี้นี่เอง
สตันให้เร็ว
ปล่อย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 ก่อนปล่อยก่อน
นี่สตันให้ อืม กด
อ่ะ ไอ้ร้อยหลน
อืม
ล็อกล็อกอยู่เดี๋ยวนี้
อืมระวังนะระวังนะ
ติดรออยู่
ดีที่ไม่ตายยังไงสตันให้ก่อน
กายกายเล่นดีๆ
อืม
เอออย่าเล่นหมาแต่เรียกกีมตา
เออใจใจใจเหลือนไม่ไม่หลดเลยปะ
สตันแล้ว
อะไรดิ
มันติดโบไอ้แก
รอ เล็ก
อย่าเดี๋ยวมูก่อนจังหวะนี้
สตันแล้วเลยเด้อ
เออรู้แต่ตันอย่ามูเดียวก่อน
ไอ เอะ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 
ไปลองนะ
อืมเคลียร์เคลียร์คลิป
ซอสหนุ่มเครื่องอยู่อ่ะ
เราไว้ตู้เต็มเต็มเลยก็เดี๋ยวไป
อ่า ดูเร็วอ่ะ
แต่งไม่อยู่อะเรา
อ่า ฮะ
ไม่ไม่ไม่
กายต้อยไปเติมเลือดเลยไปเติมเลือดไปเติมเลือด กายไปเติมเลือดเลย
ไปแล้วได้วิ่งหายตุกตุดแล้วเนี่ย
นี่กายออกไม่ออกของไอติมโกนนั่น ขึ้นมัน
ยังไม่มี
ด้วยไป
มันดาเด็กเรือปอมเนียนไก่มานต้องเอาชีวิตฉันไปก่อน
ออกออกดับเรื่องวะ เด็กเดียวนี้ไม่ตาย
เอาวัยรุ่นข้าวเร็ว
เออหัวเกี้ยวได้ได้หัวเกี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอกลับบ้านก่อนนะ
เอาเร็วเลย
เดี๋ยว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 ไปเคลียร์บนก่อน
ไปกันเลย
ตัวแตงมันตายแล้ว
ซับว่ามาเลยเรื่องไหนเห็นเลยเต็มเต็มสองตาเลย
ได้ได้อันกลาง
หนูเสื้อระวัง
เรายืนไม่ได้เลย
อืม
ระวัง
ลุมได้มั้ย
อ่า
ลุมไม่ตันเหยียดหมีไป เพื่อน ยิดเดียวนี่ไป
ตามมันไป อีกนิดเดียว
อดุอินอดุอินไอ้ย่าเพื่อนมายืนเนี่ย สานิดมันมันเหล่งว่า
อืม
มันเหลือตึกว่าเรา
อ๋อเกิดเกิดเกิดแล้วกันว่ะ
ไอ้เลย
สานิด
มันมันมีจอโกไงเรารู้มันไม่ได้ตรงนั้นนี่
อืม แต่สานิดไม่เกิดเตียงจุฬานะ
ดับไฟต้องออกเนี่ย
เดี๋ยวตาน้องออกก็ไงตู้โกนตา
อืม อืมไม่ออกนะ
อืม
อืม
อืมนางไงดีแล้วนางไงดีแล้ว
รอ รอกล้องเชี่ยง แต่ใจเลียงไม่ไม่มานี่นะว่างอีเพียง
บ้ามจริง
เอา
อยู่
แปลกใจไม่รถไฟไปเลยอย่างนั้นน่ะ
ไปกันนอนนี่แล้ว
หลอกกองว่าตานี้มันเกิด
หนุ่มเสื้อออกก็ อันไหนวะอันนี้ เดี๋ยวค่อยไป
รอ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 ไปรอรอรอ
ตามมาเลยตามมาด้านนี้ตามมาเลยตามมาด้านนี้ตามมาเลยตามมาเลย
สานิตาย
อืมแม็ดแม็ดแม็ดจังหวะนี้
สานิตาย นุ่งนุ่งลงลาวิวนุ่งเออ
แม็ดแม็ดแล้วจังหวะนี้
เออไป
หนีไปเก้ามา
เย็ดหมีเก๋าเก๋า
เก่ามาเลี้ยวลูก
ก็อยากคงมั้ย
ไม่ต้องอะไร
จับตาเลย
ได้ได้ได้
ปั๊ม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 
จบให้เลย
เคย
ปั๊ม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 
เคยยัง
เดี๋ยวกลับเองเดี๋ยวกลับเอง
โอเค
ยิงเลยปะล่ะ
เฮ้ยแล้วเอาเกินเอาเลย
เข้าไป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 
อุ้ยสตันปลอมเลย
ไอ้ยันแม่หมูเกิน ตีป้อมตีป้อมตีป้อมเออ
เยี่ยสตันปลอม
จบได้ไหมอ่ะ
ไม่น่า
อียะ
ย่าย ไอตัวล็อกมันเกิดกูน ไม่ทัน
ตายตาย